พี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศแลงๆป่าเขาเขียวๆ เอาภาพบรรยากาศป่าเขาเขียวๆมาฝากพี่น้อง นกบิน สิไปเข้าห้างแล้ว แลงๆ นกเริ่มกลับห้างแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ลงมาทางนามัน มาเบิ่งป่าเขา ทางนี้ป่าเขากับป่าอ้อย เขาเขียวๆแล้ว เบิ่งทรงเขาก็อีหว่านปุ๋ยแล้วล่ะ เขามันเลยเขียว แล้วก็ได้น้ำใหม่พร้อม ฝนตกอาทิตย์หนึ่ง เว้น มื้อตกเลยพี่น้อง เมื่อคืนนี่แฮ่งตกคัก คืนตกแฮงคืน มื้อนี้ก็บ่แน่แล้วพุ่นน่ะ ก้อนขี้ฟ้าดำปื๊ดมาอีกแล้วพุ่นน่ะทั้งพุ่น ตั้งเสาเงาสิวเหี่ยวอยู่ ฝน เขาบอกว่าอีก สองมื้อ จั่งค่อยสิเบา เมื่อคืนเมื่อคืนวานนี่ก็ตก คืนนี้เบิ่งมันสิรอดอีกบ่ เบิ่งทรงก็สิตกอีกอยู่ดอกมันเอาเอาจั่งใดบุ นกบินกลับรังกันจ้องแง้งจ้องแง้งเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพาพี่น้องมาเบิ่ง ป่าเขาเขียวๆบรรยากาศ แดดร่มลมตกยามมื้อแลงพี่น้อง นกบินกลับรังกันลืมลำลืมลำแล้ว